เป็นการทดลองกล้องนะครับเมื่อคืน ใช้ power bank แบตสำรองนะครับ เสียบไว้ เปิดบันทึกทั้งคืนดูในเวลา 23:22 น.ก็ลองทดสอบดู นี้ด้านหน้านะครับ อันนี้ประมาณตี 4แบตยังไม่หมดนะครับผมลองใช้แบตสำรอง 12,000 มิลลิแอม ได้ทั้งคืนครับ ตอนเช้ามาเปิดดูยังได้เลยครับ ก็ลองบางคนที่แบบเจอปัญหามีคนมากรีดรอยรถ มากวนรถเวลาตอนกลางคืน ใช้วิธีผมก็ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์ผ่านไป1คันแล้วเนี่ยทดลองดู นี่ก็เป็นการทดลองนะครับผม อยากรู้ก็ต้องลองดู มันสามารถบันทึกได้ทั้งคืนเลย ถ้าผมใส่ 30,000 แอมป์น่าจะได้ทั้งวันทั้งคืน แต่อันนี้ใส่แค่ 12,000 มิลลิแอมป์ เสียบกับสาย USB นะครับ ทดลองดู ก็ได้อะไรแปลกใหม่ไปอีกแบบหนึ่ง